อ่ะเฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อเหรอ
โอเคครับ ก็สวัสดีสวัสดีกันด้วยนะครับผมช่องมันมึนนะครับผมวันนี้เราก็กลับมา cast เกม PUBG LITE อี พี ที่ สี่ กันแล้วนะครับผมก็อยู่กับคนเดิมนะครับ ก็คือ P-TunsTv คนเดิมนะครับผม เสียใจได้แต่อย่าท้ออย่าถอยนะ
ไอ้ต้าต้ากูเนี่ยฝึกโปรแกรม After Effects อยู่เว้ย
เช็ดให้
เป้าหมายกูคืออะไรรู้ไหม
อะไรอะ
ถ้ากูแบบฝึก After Effects อะทำ ซี จี เป็นแล้วใช่ไหมกูอยากจะสร้างหนังสั้นแบบหนังแอคชั่นมาหนึ่งเรื่องเว้ยมึงเข้าใจปะ
เออ มึงจะสร้างก็บอกนะ กูมีปืนแก๊ปอยู่
เออเออ คือกูต้องการสร้างหนังสั้นสักเรื่องหนึ่งอะเอาแบบสิบนาทีก็พอแบบไม่ต้องแบบปาไปยี่สิบนาทีแค่สิบนาทีห้านาทีก็พอแล้ว
โอ้ยหนังสั้นยังต่ำต้องสิบห้านาทีเว้ย
นั่นแหละ นั่นแหละไอ้เหี้ยหรือจะเอาชั่วโมงเนื้อ
ท่านถ้าชั่วโมงมึงทำหนังหนังจริงๆมันเลยดีกว่า
เออแล้วก็ส่งส่งให้ค่ายหนังตรวจสอบว่าหนังเรานี่มันเออสุดยอดนะ
โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า
เออถ้าสมมุติเราทำหนังเล่นๆแล้วเนี่ยแล้วเขาติดใจการตัดต่อของเราอะ
มันคือความฝันเว้ย
นี่กูไม่ต้องเรียนเลยนะ ไม่ต้องเรียนสายเคมีเลยนะเว้ยไปนู่นเลย
เรียน มึงต้องเรียน มึงต้องเรียนหนังสือ
ไม่ต้องเรียน
มึงต้องเรียนหนังสือ
ไม่เรียนหนังสือแต่ไม่ต้องเรียนสายเคมีไง
โคตรเหี้ยเลย
นั่นแหละถ้ากูทำได้นะมึง คือกูตอนกู
อุ๊ย ตก
กูคิดว่ากูอยากจะเป็นนักแสดงหนังนะเว้ยแบบเรื่องหนังแบบไหนก็ได้อะ
โอ้โห ความคิดไกลมาก
เฮ้ยไกลแต่ก็ทำได้นะ
<laughs> ไกลอะไรก็ทำได้ ความคิดมึงบรรเจิดมากเพื่อน
ที่จริงอะหนังไทยอะสามารถสร้างแบบหนังในพวก หนังประเทศนอกแบบฮอลลีวูดได้นะเว้ย
โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่บางทีคนไทยมัน ไม่ชอบ ไอ้พวกหนังแอคชั่นของไทยบางทีมันน้อยมากเลยนะเว้ย
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
ล่าสุดก็เป็นหนังผีกับหนังตลกอ่ะมันก็วนเวียนอยู่แค่เนี้ย
ใช่แล้ว
ถ้าถามว่าหนังไทยดีๆมีไหมมันก็มีนะเว้ยเช่นองค์บากอะไรเงี้ยนะเว้ย องค์บากต้มยำกุ้งอ่ะ
โอ้ อย่า อย่า อย่าพูดถึงองค์บากนะแม่ อันนั้นหนังเขาดีมาก
อืมนั่นแหละกูชอบสุดละองค์บากอะ
มึง มึงชอบก็จริง แต่มึงต้องหาสตันด้วย
ไม่ต้องสตันมึงมึงไม่เวลาเราจะทำหนังสั้นเนี่ยเราไม่ต้องอะไรก็ได้เว้ยถ้าเราอยากแบบจะตีลังกาเนี่ยโดนต่อยแบบตีลังกาหมุนสามตลบเหมือนหนังอินเดีย
ตีจีเราไม่ได้อลังการขนาดนั้นเพื่อน
เราก็ทำได้เว้ย
ใจเย็นดิ
เฮ้ยถ้ากูทำ ซี จี แบบนั้นได้นะ คือตอนนี้กูทำซีจีไฟไหม้เป็นนะมึง
เนี่ยนะกูใช้กระสุนอะไรวะ โอ้สุดยอดสุดยอด
กู
ไหนยกตัวอย่างไอดอลคนที่ทำ
ฝึกมาแล้ว
ซี จี มาดิ
โอเวอร์แอค
ใครอ่ะพี่เดียเหรอ
โอเวอร์แอคเว้ย
พี่เดียเหรอ
เออ
หากูว่าแล้ว เฮ้ยเพื่อนเราก็เป็นไอ้นี่ไม่รู้ไม่รู้เหรอ
ใคร
เพื่อนเราเป็นดาราไม่รู้เหรอ
ดาราเลยวะ
เฟรมโอเวอร์แอค มึงดูหน้ามันกับดูหน้าพี่เดียดิ ยังกับแบบว่าเป็นพี่น้องกันนะ ใครยิงวะ
แมวแมว
ไอ้ตั้น
ฮะ
มึงดูหน้ามึงดูหน้าไอ้นี่ดิดูหน้าไอ้เฟรมกับดูหน้าพี่เดียดิ
เหมือนกันเลยนะเว้ย
โคตรเหมือนอะ เหมือนเลยอะ
เชื่องมากเลยนะจับได้
เออ
ลูบหัวได้ เราแสดงความรักกันตลอด คนเราเลี้ยงแมวตัวนี้มา จะสี่ปีแล้ว เชื่องมากเลยนะ จับได้
ถ้ากูสามารถสร้างและทำเอฟเฟกต์ได้ใน่กู
ไอ้คิดอยู
เป็นอะไรที่รู้จะรู้เป้าหมายกูแล้วว่ากูจะไปทำอะไรดีเว้ย
จะสี่ปีแล้ว
กระทะกับเคียวไหนดีกว่ากัน
กระทะบังกระสุนได้
เคียวนี่ก็บังกระสุนได้นะเว้ย
ไปซับไปหาตีนนะ
อย่าขอเล่นนานๆเถอะตาเนี่ย
<laughs> เออกูอยากเจอตีนอะ
มึงอย่าหาเลยเชื่อกูขอร้อง
เดี๋ยวนี้กูไม่ได้ค่อยหาตีน บ่อยสักเท่าไหร่
อย่าอย่าหาเลยขอร้องมันจะไม่อุ้ย เฮ้ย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 
ตกใจเลย
ตั้นสโคปสามปะ
เอามาเอามา
เอาไปเลยเอาไปเลย ทิ้งให้อยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตรง
ทุกวัน
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไอ้สัตว์
<laughs> ตรงเนี้ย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 
อยู่ดีมึงระวังนะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไปโดยไม่รู้ตัว
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย
ไม่ไหวแล้วนะ
<laughs>
ไม่ไหวแล้วนะ อุ้ย แบบ เฮ้ย พอได้ไรแซ่บ
ความความความแค้นนี้ต้องชำระ
เอาไปลูกซองกระสุนลูกซองแต่ขอน้ำแล้วกัน
ความแค้นนี้ ยังแค้นกันอยู่
เอ้ยมีเป่าซี่เว้ย
บอกสาม
อะไร
เออ
ว้าย โคตรตกใจเลย
<laughs>
แต่กูไหวยิงนะครับ
ไอ้ตาจะยิง
กระสุนนัดเดียวกูสามารถทำให้หมวกหนึ่งกระจุยได้เลยด้วย
อย่ายิงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเป่าหัวแม่งเลย เฮ้ยคน ฟังไหนวะ
สุสานสุสานในสุสาน
เหรอกูยิงล่อแบบ
ไอ้สัตว์
ไอเวน
ไม่อยากเล่นนานๆ
เฮ้ยอย่าเหี้ยยิงโดนกูไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวกูลองซัดกระสุนไป เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะกระโดดแล้วหมุนแล้วกดยิงนะเว้ยว่าจะโดนใครไหม
โดนกู
ใช่ใคร
ถ้าโดนกูนี่มึงล้มนะกูบอกให้
สัตว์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 กระทะเวลาเหี้ยทีเดียวป๊อกเดียวไอ้เหี้ย
บ่นอะไรบ่นอะไร
ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ
ไอ้เหี้ยตาจะยิงกู
ไม่ไหวแล้วนะ
อย่ายิงกูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
เกือบโดนส้นตีน กูไม่ไหวจริงๆเลยเว้ย
เอ้ยเยอะ โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยยิงกูหาพ่อมึง
ไอ้เลือด
ยิงกูทำเหี้ยอะไร
จะหยุดไหมถ้าไม่หยุดกูจะยิงไม่ทีนึง
ไอ้สัตว์เลดโซนพ่อตายโอ้ยไอ้เหี้ยยิงกูอีกไอ้สัตว์
ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ไอ้เวน
นู่นนู่นนู่น
สวย
โอ้พ่อไอ้เหี้ย ไอ้หาเรื่องใส่กู
ผมยังไม่ตาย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 
ตายไปแล้ว
ยังไม่ตาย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  ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
เฮ้ย
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไม่โดนสักเม็ดกระสุน
ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ไอ้ตันคนคน
ความพยายามของกู
คน อุ้ยไอ้ยี่คน
ก็ต้องมีกู
อืมตีหัวแตก
ทำอะไรกับกู
เออ
รีบพิมพ์วันที่จะมีคนมาแอบเสือก
แบบเชือด กูเปลี่ยนไปใช้สกาอุ้ยเอาเก็บมาทำไมตั้งร้อยกว่านัดไอ้เวน
สามคิวแล้วครับลำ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 
ลม
มึงจะเล่นรถอีกนานไหม
ก็กูมารับมึงเนี่ย
เฮ้ยชุดทิปซะด้วย
ไอ้เหี้ยรถดีๆแม่งยิงพังหมด โอ้ยกูซ่าหารถมาให้มึงเลยนะ
ไปกันเลยวันนี้เราจะมา
รถดีๆแม่งทำพังหมด
วันนี้เราจะมาขี่รถเล่นกันเลย โอ้ยเอ้ยยิงตั้งสิบกว่านัดแต่โดนนัดเดียว
กูกำลังไปชนมันเว้ยกูกำลังไปชนมัน
ตายตายตาย
กูกำลังไปชนมัน
เปิดมันจะถึงไงสัตว์ โอ้แล้วก็ชนเจ็บด้วยไอ้เหี้ย แล้วชนเจ็บเลยนะ
เราเล่นอะไรกันมันเนี่ย เราเล่นอะไรกันมันเนี่ย ไป
ไม่เก็บน้ำเสร็จกูไม่เสร็จน้ำเก่งเสร็จกูกินน้ำแป๊บ
ขึ้นมา ขึ้นมาเร็วนุ่ม
ไอ้เหี้ยแล้วรถมึงเนี่ย รถมึงไม่เหลือ รถมึงไม่เหลือแม้แต่เล็กเลยเว้ย
เร็วเร็วรถรถแรงเร็วเร็วแต่งมาเนี่ย
อยู่นี่ดิ
ไม่ปลอดภัยแล้วไอ้เหี้ย
เนนเนรเทศรถคันนี้ซะ โอ้ยกระสุนกูไม่มี ดูสะเก็ดระเบิดขี่รถขี่รถ มึงยิงทำเหี้ยอะไร ไอ้ลูกซองมึงก็โดนส้นตีนกูแล้ว
ยิงรถ ยิงรถเอ้ยลูกซองเหลือนัดเดียวชิบหายแล้วอดเล่นแล้ว
เหมือนแจ็คสเปโร่ไงมีปืนอยู่นัดเดียวอะภาคแรกเลยเว้ย เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ เห็นคนแล้วใช่ไหม
ไม่เห็น
ดีดีดีทำดีทำดี มันวิ่งมาเป็นง่อยอย่างนี้นะ
อืม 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 อืม
แล้วช็อตเมื่อกี้โดนกูนะ
อืม อืม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยแรงแรง กูยิงมึงเบาๆนะไอ้สัส
เบาสิ
โหมึงดูแม่งแล้วมึงเก็บหมดเลยน้ำเนื้ออะไรไม่มีให้กูเลย
จะมีกันดีดไหมเหี้ยปืนโคตรดีดเลย
มึงเอาน้ำมาให้กูก่อน
น้ำไม่มี
โอ้จิบหายแล้วขาดแคลนน้ำอุ้ยไหนวะไอสัตว์ เหี้ยอะไรมึงไอสัตว์ควายควายกูกำลังเล่น
เฮ้ยมาหาเราวิ่งมาหามึง
กูกำลังเล่นกับเพื่อนกูมายุ่งเหี้ยอะไรเออแบบ โซน
กูยิงไม่โดนเลยว่าสักนัดเนี่ย
ควายไง
ออกมา ไอ้ซับอยู่ตรงมึงอะตรงต้นไม้
ใช่เลย ตรงไหนวะ
ตรงมึงอะตายหาบแล้ว
เออดีแล้ว แต่ตายไปซะ ควายโง่เล่นเหี้ยอะไรเพื่อนกูค้าตายเออว่ะ
มันเดินวนหาจะหาตัวมึงไงอ่ะ ช็อต
สวย โอ้โหโอ้ยยางกูไปหมดแล้วทางอุ้ยเชี่ย
ไอ้ซับพอยซับพอย
คนคนคน
ไม่นะขยะ
ไม่ เพื่อนเราต้องหวังพึ่งนายแล้ว
มันมีสองคน
เพื่อนถ้ามันยิงถ้ามันยิงรถกูนี่กูตายเลยนะบอกให้
ใช่ไหม มันกำลังเดินมาทางกู สองคน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวดิร้อยมาเข้าใกล้กว่านี้ก่อน
ปาระเบิดไปเลย ปาระเบิดไปมันมีสองคนแล้วมันมีคนหนึ่งที่ไม่มีตี้
เอามันเอามันเอามันเอา มันเอามันเอามันเอา
อย่าตื่นเต้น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  อุ้ยหัวแตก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 
โอ้โห เอ้ยมัน วันนี้เราจะเลยวันนี้เราจะเลย
เพื่อนหิวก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 ่อน
ยัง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 
หิวก่อนหิวก่อนยายใหญ่มา ตาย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 
ว้า
ตาย ที่สามว่ะ
เฮ้ยได้อยู่เฮีย
ได้อยู่มึงอ่ะลาดกูทุกตัวเลย
เฮียเลย ลาก้อยลาก้อย
ปิดดิตัน
มึงปิดเลย
ปิดคลิปดิ
คลิปมึงอ่ะปิดเลย
ปิดคลิปดิ
ปิดเอาเลย
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับและใครชอบช่อง P-TunsTv ก็สามารถไปติดตามกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย